สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่มเปลี่ยนเส้นลายมือเปลี่ยนชีวิต ลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเอง รวมถึงท่านที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ครับก็มาถึงกฎข้อที่2นะครับ เปลี่ยนลายมือเปลี่ยนชีวิตลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเอง จะ ได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างหลายเหตุปัจจัยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขีดเส้นในลายมือตัวเอง และก็เรื่องของพลังจิตเรื่องของพลัง NLP ที่จะนำมาสนับสนุนนะครับ กฎของจักรวาลที่ผมคั้นเป็นหัวกะทิมาให้ที่คุยกันไว้ 7 ข้อนะครับ วันนี้ก็จะมาถึงกฎข้อที่ 2 ว่าในเรื่องของกล่าวคำว่าขอบคุณ และก็โชคดีให้ติดปากให้ติดเป็นนิสัยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราคุยกันว่าในเรื่องเราจะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่เราค้นหา หรือเราจะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่เราหานั่นแหละนะครับ ท่านก็ได้ทราบวิธีแล้ว แล้วก็ได้ไปเริ่มต้นทำแล้วก็คือ วันนี้ดีอีกแล้ว คิดดีๆทำดีๆ ค้นหาสิ่งดีๆ ซึ่งเราก็ได้ลองทำมาแล้วนะครับ ผ่านช่วงเวลามา เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ หลายอย่างดีขึ้น หลายอย่างพัฒนาขึ้น แม้แต่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดคือตัวเราเอง การคิดการกระทำต่างๆของเราเอง รวมถึงคนรอบๆตัวนะครับ ทีนี้มาถึงช่วงนี้เราจะต้องรู้จักการขอบคุณ รู้จักการกล่าวคำว่าโชคดีที่มันเป็นไปอย่างนั้นนะครับ ถามว่าพูดแค่นี้ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงเหรอ พูดคำว่าขอบคุณ พูดคำว่าโชคดี แล้วชีวิตเรามันจะดีขึ้นและเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างนั้นเลยหรือ เป็นเรื่องจริงเหรอ ผมจะบอกว่ายังไงดี ผมได้ทำแล้วนะครับ เรื่องพวกนี้ก็เอามาคุยกัน มาบอกกัน ลองดูก็ได้ครับ ไม่เชื่อก็ต้องลองนะครับ ที่ผมบอกว่าอะไรที่เราเชื่อสุดๆ แล้วมันก็จะเป็นจริงในที่สุด แต่ทีนี้ว่า เรื่องตรงนี้ที่จริงมันมีที่มาที่ไปที่เราคุยกันในเรื่องของผลึกน้ำที่เราได้เรียนรู้เรื่องผลึกน้ำนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ในระบบร่างกายสิ่งดีๆ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งเดียวกันในมวลสารเดียวกัน มันจะดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาหาตัวเรานะครับ เอาล่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะขอบคุณก็คือ หลังจากที่เราทำตัวเป็นผึ้งน้อยมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็ไปเก็บเกี่ยวเอาน้ำหวาน เอาเกสร เอาความหอมของดอกไม้ เข้ามาเก็บเกี่ยวในรังผึ้งของเรา เก็บไว้เกี่ยวไว้ มากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วในที่สุดนะครับรังผึ้งเราก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมานะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา แต่ทีนี้ว่า มันจะเต็มได้เร็วรังผึ้งเราจะเต็มได้เร็วก็ต่อเมื่อเรารู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็กล่าวคำว่าโชคดีในสิ่งที่เราได้มานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นการขอบคุณอะไรดีก่อนนะครับ ขอบคุณสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยครับ ขอบคุณร่างกายเรา ขอบคุณตัวเรา ขอบคุณสิ่งที่เรามี เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการขอบคุณกันให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบ อะไรบ้างที่เราจะขอบคุณนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราได้รับมา ที่เราได้ไปเก็บเกี่ยวเข้ามา ที่เราได้สะสมขึ้นมา เชื่อไหมครับว่าสิ่งดีๆที่เราขอบคุณนั้น เขาจะไปพาเพื่อน พาสิ่งดีๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้กับเรานะครับ อันที่สองสิ่งที่เราควรจะขอบคุณก็คือขอบคุณร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเรามีจิตวิญญาณมีพลัง ถ้าเราขอบคุณในสิ่งที่เขา ทำให้เราดำเนินชีวิตได้ปกตินะครับ เชื่อไหมครับว่าร่างกายเราก็จะมีกำลังมีความแข็งแรงขึ้น เป็นพลังเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพาเราไปหาเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้นะครับ ขอบคุณร่างกายเรานะครับ อันถัดมาก็คือขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็ขอบคุณสิ่งที่เราได้รับเข้ามานะครับ เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เรามีอยู่บางทีเรามองข้ามมันไปนะครับ อะไรที่เรามีอยู่เช่น บ้านอาจจะเล็กไปหน่อยไม่เป็นไร รถอาจจะเล็กไปหน่อยไม่เป็นไร หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เสื้อผ้าที่เราใส่รองเท้าที่เราใส่อะไรพวกนี้นะครับ คือขอบคุณสิ่งที่เรามีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ คือขอบคุณสิ่งที่เรามีเนี่ยให้ดี แล้วสิ่งที่เรามีเนี่ย เขาจะพาเราไปหาสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่ถัดมาก็คือขอบคุณเงิน การขอบคุณเงินนี่ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับว่าบางคนจะไปโทษว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยมันน้อย สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันน้อย ไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คิดใหม่เลย สิ่งที่เราทำมาที่ทุ่มเทมาแล้วเนี่ยมันจะมากจะน้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณเขาก่อนนะครับ ถ้าเราขอบคุณเงินที่ได้รับมา เงินที่เราได้รับมาก็จะไปพาเงินอื่นๆเข้ามาหาเราได้อีกนะครับ ขอบคุณเงินที่เราจ่ายออกไป เพราะว่าเงินที่เราจ่ายออกไปนั้น เขาจ่ายออกไปเพื่อทำงานแทนเรามาตอบแทนเรานะครับ มาตอบแทนสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นแหละนะครับ ผมก็ขอบคุณเงินอยู่ตลอดนะครับ ก็คืออย่างนี้ผมมานึกถึงนะครับว่า ผลไม้บางอย่างที่ผมไม่เคยได้กินเลยนะครับ ผมใช้เงินไม่กี่บาทเองนะครับ ซื้อแอปเปิลจากประเทศไหนก็ไม่รู้ดีมากคุณภาพดีมาก หรือซื้อสาลี่หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่อาหารการกินอาหารสดอย่างเงี้ยนะครับ ปลาเนื้อปลาที่อยู่ในโลกอีกซีกหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ปลาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ สดมากใหม่มากเหมือนหนึ่งเราได้รับประทานของสดๆใหม่ๆเลย เพียงเราใช้เงินไม่มากนะครับ เราก็สมัยนี้เงินทำหน้าที่แทนเรา เงินไปหาในสิ่งที่เรา ไม่เคยมี ให้มีได้ เงินช่วยเราได้รับประทานสิ่งที่ ดีๆ สมัยก่อนนะครับ สิ่งที่เรากินสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ผู้ปกครองประเทศเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ได้กินนะครับ เพราะฉะนั้นจงขอบคุณเงินนะครับ ครับทีนี้ก็จะมาถึงช่วงของคำว่ากล่าวคำว่าโชคดีแล้วจะเป็นคนโชคดี แล้วจะได้รับผลสำเร็จหรือเป็นคนโชคดีตามคำพูดจริงหรือไม่นะครับ เรื่องนี้มีผลจริงๆนะครับคืออย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนชอบพูดว่า ผมโชคดีผมเป็นคนโชคดี โชคดีนะที่โชคดีนะที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะ กล่าวคำว่าโชคดีนำกับเรื่องที่มันดีๆหรือแม้แต่เรื่องที่ไม่ดีก็แล้วแต่นะครับเราจะพูดคำว่าโชคดีนำไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นสื่อบางอย่างที่จะนำความโชคดีมาหาเรา ทีนี้ในเชิงจิตวิทยานะครับมันก็จะมีเรื่องที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องโดยทำให้เราโชคดีอย่างนั้นได้จริงๆเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าผมขับรถหลงทางหรือขับรถผิดทางปุ๊บเนี่ย ถ้าเราจะมาโกรธตัวเองมาโมโหให้ตัวเองเนี่ย มันทำให้เราแย่ลงไปอีกแทนที่มันจะมีอะไรดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามองใหม่คิดใหม่ปุ๊บเราพูดกับตัวเองว่าโชคดีจังนะขับรถผิดทางเนี่ย เราได้รู้จักถนนใหม่เพิ่มรู้จักเส้นทางใหม่เพิ่มพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะครับอารมณ์เปลี่ยนแล้วเราก็จะไปสนใจเส้นทางที่เราจะไปซึ่งเป็นเส้นทางใหม่จริงๆเห็นไหมครับอารมณ์มันเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยน สิ่งที่มันดีๆก็ยังอยู่กับเราหรือบางอย่างก็กลับเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือเรารู้เส้นทางใหม่นั่นแหละนะครับเห็นไหมครับแม้แต่เรื่องไม่ดีเราบอกว่าเราโชคดีมันก็ยังดีได้นะครับ ทีนี้มันจะดีกว่ามากไหมถ้าหากเราจะ พยายามพูดคำว่าโชคดีและนำเรื่องดีๆเข้ามาให้เราโชคดีได้จริงๆนะครับ เรามาจัดความโชคดีให้เป็นระบบหน่อยดีไหมคืออย่างนี้ครับ อันดับแรกเราจะพูดว่าโชคดีกับใครดีก่อนนะครับ มาเริ่มต้นสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนดีไหมครับเรามาเริ่มต้นพูดกันว่า ผมเป็นคนโชคดีที่มีครอบครัวที่ดีและอบอุ่นพอพูดอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นยังไงครอบครัวเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเราพูดว่าผมเป็นคนโชคดี มีแฟนน่ารักและเอาใจใส่ พูดอย่างนี้กับเพื่อนพูดอย่างนี้กับตัวเองพูดอย่างนี้กับแฟนเชื่อไหมครับแฟนทำดีขึ้นดูแลเราดีขึ้นไม่เชื่อลองดูนะครับ แล้ว อีกสักข้อไหมบอกว่า ผมเป็นคนโชคดีที่มีเจ้านายดีที่มีบริษัทดีลองพูดอย่างนี้สิครับลองพูดอย่างนี้ไปพูดกับใครก็ได้แล้วถ้าเจ้านายได้ยินเชื่อไหมครับว่า ชีวิตคุณดีขึ้นคุณได้เลื่อนตำแหน่งแน่และอย่าลืมทำดีด้วยนะครับไม่ใช่พูดดีอย่างเดียวนะครับ อันถัดมานะครับอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับบอกว่าผมโชคดีจังที่มีเพื่อนดี เชื่อไหมครับเพื่อนจะดูแลเราอย่างดี ในขณะเดียวกันเราก็ดูแลเพื่อนด้วยนะครับเห็นไหมครับคำว่าโชคดีเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกที่ใช้ได้กับทุกๆคนใช้ได้กับทุกสถานที่นะครับแล้วเรื่องดีๆ โชคดีก็จะเข้ามาหาตัวเรานะครับ แล้วทีนี้ ในทางกลับกันล่ะถ้าเราไปเจอเรื่องที่มันไม่ดีถ้าเราไปเจอเรื่องที่มันหนักๆกับเราแล้วเรายังพูดว่าโชคดีนะมันจะดีกับเราไหมดีครับ โชคดีกลับมาหาเราอย่างแน่นอนเอาอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างเนี่ย เราขับรถไปเฉี่ยวชนกันปุ๊บ เราเดินออกมา แทนที่เราจะไปโมโหโกธา ดุร้ายว่าร้ายใส่กันปุ๊บนะเราบอกโชคดีนะ โชคดีนะที่มีอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยแค่เฉี่ยวชน ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไรให้เราคิดก่อนนะอย่าเพิ่งพูดนะครับดูอารมณ์คู่ <laughs> ดูอารมณ์ของคนที่ขับรถด้วยนะครับแต่ว่าให้เราคิดในใจอย่างนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะว่า สื่อกระแสความคิดแบบเนี้ยมันจะสื่อไปหาอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับคือยิ้มไปด้วยแล้วก็คิดในใจด้วยแล้วก็พูดคำนี้ถ้าได้จังหวะก็พูดคำนี้แหละนะครับโชคดีนะที่ ชนกันประมาณนี้มันยังไม่ถึงกับไม่มีใครบาดเจ็บอะไรอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับความโชคดีนะมันเกิดขึ้น กับแม้แต่เรื่องที่มันไม่ดีนะครับ ผมมีเรื่องที่โชคดี จากอุบัติเหตุ จะเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับคืออย่างนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมได้รับอุบัติเหตุ เกี่ยวกับทางรถยนต์นะครับผมตกจากรถ ลงมาแล้วผมขาหักเดินไม่ได้อยู่2ปีเมื่อก่อนผมก็คิดว่าผมโชคไม่ดีนะครับแต่มาถึงจุดหนึ่งปุ๊บผมมองว่านั่นคือเป็นความโชคดีของผมที่ผมได้มีโอกาส ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการดูลายมือนะครับมีหนังสือหนังหามีตำรับตำราที่ผมได้ศึกษาอ่านอยู่เพราะว่าผมเดินไม่ได้อยู่2ปีอยู่บนเตียงเนี่ยผมก็นอนคว่ำนอนหงายพลิกไปพลิกมาอ่านหนังสืออยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าเป็นความโชคดีต่อเนื่องจริงๆว่ามาถึงวันนี้ผมโชคดีตรงที่ว่าผมได้เป็นหมอดูลายมือที่มีคนจองมากที่สุดนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้เดือนตุลา ต้นเดือนเนี่ย ผมมีคนจองดูลายมือไปถึงเดือน มีนาเมษาปี59แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมโชคดีแม้แต่เป็นเรื่องที่ผมได้รับอุบัติเหตุตอนนั้นผมก็ยังโชคดีที่ผมได้ใช้เวลาได้เรียนรู้ศึกษาวิชาตำราหมอดูนะครับก็มาถึงตรงนี้ก็คงต้องขอบคุณความโชคดี ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงได้รับสิ่งดีๆจากการคำกล่าวว่าขอบคุณ จากการพูดว่าโชคดีให้ติดปากนะครับอย่างที่ผมทำนี่แหละครับท่านลองไปดูนะครับ ผมเชื่อว่าท่านทำได้แล้วสิ่งดีๆความโชคดีก็จะเข้ามาตลอดตลอดนะครับ ครับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับว่าในเรื่องของการติดป้ายใหม่ให้ตัวเองนะครับ2คลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่1ว่าในเรื่องของเราจะมองเห็นในสิ่งที่เราค้นหานะครับเมื่อเราค้นหาเราก็จะพบสิ่งดีๆเมื่อเราพบสิ่งดีๆได้สิ่งดีๆมาแล้วเราก็ขอบคุณสิ่งดีๆแล้วทีนี้เราจะมาติดป้ายใหม่ให้ตัวเองในคลิปหน้านะครับอะไรคือติดป้ายใหม่ให้ตัวเอง ติดป้ายใหม่ให้ตัวเองทำอย่างไรแล้วถ้าติดป้ายใหม่ให้ตัวเองแล้วชีวิตเราจะเป็นอย่างไรต่อไปจะดีขึ้นได้ตามที่ป้ายบอกหรือไม่เดี๋ยวติดตามครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ